อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ป .หก วิทยาศาสตร์ง่ายๆ อยู่บ้านก็เรียนได้ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน กับคุณครูนูรอามานี เตาวโต สำหรับวันนี้เป็นกิจกรรมการแยกสารผสม ผงขี้เถ้ากับน้ำสำหรับไล่แมลงในแปลงผักสวนครัว หรือสวนผลไม้ค่ะ เตรียมสารผสมดังนี้ สารผสม หนึ่ง ของแข็งคือผงขี้เถ้าเท่ากับ ห้าร้อย กรัม สอง ของเหลวคือน้ำเปล่าเท่ากับ สอง ลิตรค่ะ ผงขี้เถ้าถ่านสามารถหาได้จากเตาไฟปิ้งย่างบริเวณข้างบ้าน ขั้นตอนแรกเทน้ำลงไปในภาชนะ หลังจากนั้นค่อยๆเทผงขี้เถ้าลงไปผสมกับน้ำ นำไม้มาคนลงในภาชนะที่มีสารผสม สังเกตจะเกิดการตกตะกอน เมื่อทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วค่อยตักน้ำใสๆที่อยู่ด้านบนมากรองด้วยผ้าหรือกระชอน ก่อนนำไปฉีดพ่นรดต้นไม้ค่ะ เศษก้อนถ่านเล็กๆที่กรองได้นำไปเทใส่ในกระถางต้นไม้กลายเป็นปุ๋ยค่ะ นำน้ำที่ได้เทลงในขวดพลาสติก ซึ่งคุณครูก็ได้นำมาดัดแปลงเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการฉีดพ่นสารง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เจาะรูด้วยตะปูที่ฝาแล้วก็นำมาฉีดพ่นดังภาพค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้ำขี้เถ้ามีประโยชน์ เพื่อไล่เพลี้ยแป้งมดแมลงในแปลงผักสวนครัวหรือต้นไม้ในสวนประหยัดปลอดภัย ลองนำไปใช้กันดูนะคะ